แฟนตาเชีย และพวกเขา จะมีละครเพลงเวทียิ่งใหญ่อลังการ มากๆนะครับ เราได้เห็นผ่านหูผ่านตากันไปบ้างใครที่ไม่ทราบ ก็ควรจะทราบและเตรียมตัวที่จะซื้อบัตรได้ วันนี้พวกเขาพร้อมแล้ว และล่าสุดทีมนักแสดงทุกคนจาก Academy Fantasia ได้ร่วมกันบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ละครเวทีโจโจ้ซังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จและราบรื่นครับ
โจโจ้ซังเป็นเรื่องที่2ที่เราได้ทำนะครับ สาเหตุที่เป็นโจโจ้ซังเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือมาจากการเลือกเรื่องเนี่ยเน้นความสำคัญเรื่องเพลงนะครับ
อ่านความรักมักชวนชักให้ใจลุ่มหลงระเริ
ด้วยเนื้อหาของโจโจ้ซังเนี่ยเป็นละครที่ถือได้ว่าเป็นละครคลาสสิกก็น่าที่จะ
ง
challenge ในแง่ของน้องๆที่จะมารับบทแต่ละบท แล้วก็ทำให้ เกิดความสุขกับผู้ชมได้ดี
ปรามรักกันมันยิ่งกว่าดับไฟ เหมือนรักของ
พี่ต้อนี่จริงๆได้ร่วมงานกับทาง AF หลายครั้งแล้วนะครับให้เกียรตินะครับในการมากำกับตรงนี้เราก็ยินดีที่ได้พี่ต้อนะครับ
หล่อนพลีกายใจด้วยรักซื่อถึง
หลังจากที่พี่ต้อไปดู เงินเงินเงินเมื่อปีที่แล้วก็รู้สึกว่าเป็นความน่ารักของทีมงานน้องๆ AF นะครับพอรู้ว่าจะดัดแปลง Madame Butterfly มาเป็นโจโจ้ซังพี่ต้อก็แบบค่อนข้างทึ่ง อันดับแรกคือทึ่งในรสนิยมการเลือกของคุณหนุ่ม อันดับที่ 2 ก็คือทึ่งว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกกินใจประทับใจและมีเนื้อหาที่สามารถมองได้ในหลาย ๆ แง่มุม
อยากขอฝากโจโจ้ซังนะครับ อยากที่จะให้ผู้ที่รักใน musical show หรือละครเวทีทุกคนมาดูมาชมนะครับ ต้องบอกว่าให้ความมั่นใจได้ว่าโจโจ้ซังเนี่ยเป็นละครเวทีที่ดีที่สุดหนึ่งเรื่อง
อันความรักมักชวนชักให้ใจลุ่มหลงระเริง เปรียบดังเปลว
สวัสดีครับ เย่แล้ววันนี้นะครับก็เป็น ฤกษ์งามยามดีที่ได้มาทำการบวงสรวงละคร The Musical ตอน
โจซัง
โอ้โห และสองคนนี้เองก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคือโจโจ้ซังนั่นเองเป็น double cast ของผมนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็รับบทเป็นพิงเคอร์ตันซึ่งอีก cast หนึ่งวันนี้ไม่สามารถมาได้ติดงานคือ
พี่ว่าน
นายว่านนั่นเองนะฮะ
โจโจซัง
สำหรับละ ละครเวทีเรื่องโจโจ้ซังนะคะ เราสองคนก็รับบทเป็นซาสกิค่ะ ก็ถือว่าเป็นบทค่อนข้างยากเหมือนกัน เพราะว่าจะต้องแสดงหลายบทบาท ไม่ว่าจะเป็นสนุกเศร้า แล้วก็ไปจนถึงร้องไห้เลยทีเดียว ก็ต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกัน
เมื่อคนรักไร้สัจจาโจโจซังดอกฟ้าจึงฮาราคิ
เราสองคนก็รับบทเป็นเจ้าชายยามาโดริในเรื่องโจโจ้ซังนั่นเองนะครับก็สำหรับบทนี้เองก็เป็นบทที่ค่อนข้างยากเลย มันจะมีทั้งส่วนที่คล้ายและไม่คล้ายกับบุคลิกของเราอยู่แล้ว
คราวนี้นะคะเราสองคนในโจโจ้ซัง The Musical รับบทเป็น
เคทนะคะ เป็นสาวอเมริกันนะคะ แล้วก็เป็นภรรยาของก็คือพิงเกอร์ตัน
ถ้าเขาไม่รักกันเรื่องจะไม่เกิด แต่ถ้าไม่มีเราเรื่องจะไม่จบ
ถูก ฉะนั้นเราสำคัญค่ะ
เต็มที่จริง ๆ กับทุก ๆ ชิ้นงานที่เกิดขึ้นในละครเวทีโจโจ้ซังในครั้งนี้นะครับพวกเรามั่นใจว่ามันยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมแน่ๆ อยากจะให้ไปดูกันเยอะๆแล้วกันกับละครเวทีโจโจ้ซังในครั้งนี้นะครับ
แสดงวันแรกนะคะ วันที่ 9 สิงหาคมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
แล้วเขาเล่นที่ไหนอะมิ้น
M Theatre หรือโรงละครกรุงเทพเดิมนั่นเองค่ะ
ฮะยังไงฝากด้วยกับโจโจ้ซัง The Musical ครั้งนี้ครับ สวัสดีครับ
เหมือนรักของสามวัย
บัดนี้ผมถือ